สวัสดีครับสำหรับวิธีการ Reset Google Nest Mini ก็ทำได้ง่ายๆตามคลิปนี้เลย ให้คุณปรับเป็นแบบมิวเสียงนะครับ ปิดเสียงก่อนแบบนี้
มันผิดอยู่
นะครับ จะขึ้นเป็นไฟสีส้ม หลังจากนั้นก็วางไว้แล้วก็กด
คุณกำลังจะรีเซ็ตอุปกรณ์นี้ใหม่ทั้งหมด ปล่อยปุ่มเพื่อยกเลิก
กดค้างเอาไว้นะครับ ตอนนี้ไฟดับแล้วครับ เดี๋ยวรอเขาบูตขึ้นมานะครับ ก็จะเหมือนตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆนะครับ มาแล้วเหมือนบูตปกติ ตอนนี้ก็รีเซ็ตเรียบร้อยครับ เรามาเชื่อมต่อกัน หลังจากนั้น
Hi. To get started, download the Google Home app on a phone or tablet. The mic's off.
เรากลับมาเปิดไมค์ครับ
The mic's back on.
โอเค หลังจากนั้นให้คุณเชื่อมต่อมือถือกับ WiFi ห้า จิก นะครับ สองจุดสี่ ก็ได้หรือ ห้าจี ก็ได้นะครับ ได้หมดเลยผมจะเชื่อมต่อกับ WiFi ห้าจี เนื่องจากเร็วกว่านะครับ แล้วก็กลับมาที่แอป Google Home ครับ หลังจากนั้นกดเครื่องหมายบวก แล้วก็ตั้งค่าอุปกรณ์ เพิ่มอุปกรณ์ใหม่ครับ ไว้ที่บ้าน แล้วก็ถัดไป น่าจะเจอแล้วครับ ขึ้นแบบนี้ก็น่าจะเจออุปกรณ์ โอเค พบแล้วนะครับ Google Nest Mini ถัดไป เชื่อมต่อแล้วครับ ไฟสีดวงเป็นสีน้ำเงินแล้วครับ ได้ยินเสียงไหม ได้ยิน โอเค ไว้ที่ห้องนั่งเล่นถัดไป Wi-Fi ห้าจี นะครับ ตัวนี้เลือกอยู่แล้วถัดไป ปล่อยให้เขาเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ เชื่อมต่อแล้ว โอเค มาแล้วครับ ยืนยันค่าที่กำหนด ก็ยืนยันครับ ต้องการสมัคร YouTube ไหม สิบสี่ วันไม่เป็นไร แล้วก็อื่นๆ ไว้ทีหลังครับ เท่ากันทุกเรื่องราวตัวนี้ก็ไม่เป็นไร เกือบเสร็จแล้ว โอเค ถัดไป นี่เป็นการแนะนำนะครับ ถัดไป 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 สวิตช์ไมค์ดูด้านหลังครับ ถัดไป ต่อไป เรียบร้อยครับ
สวัสดีนี่คือ Google Assistant นะ ฉันมาเพื่อช่วยเหลือคุณถ้าจะดูตัวอย่างสิ่งที่คุณทำได้ ก็ดูต่อในแอป Google Home ได้เลย
จะมีอุปกรณ์ขึ้นมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในห้องนอนครับ แล้วก็ตัวใหม่อยู่ที่ห้องนั่งเล่น กำลังโหลดข้อมูลอยู่นะครับ ลองปรับเสียง อ่ะ มาแล้วครับ ปรับเสียงได้ โอเค Google ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้ สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
ก็ถือว่าเป็นการรีเซ็ตแล้วก็เชื่อมต่อกลับมาเรียบร้อยกับ WiFi ห้าจี นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ใช้เวลานิดนึง แต่ก็เชื่อมต่อไม่ยากครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ